คุณกำลังรับฟังรายการ เล่าหลอน เรื่องเสียงสะอื้นจากห้องลับ บ้านหลังนี้มันดูเก่าไปหน่อยนะเพชร ชาลีเอ่ยขึ้น ขณะที่สายตาสำรวจบ้านไม้สองชั้น สีแดงเข้มที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางสวนรกทึบ แต่ก็ใหญ่ดีนะ เพชรแฟนสาวของเขาพยักหน้าเห็นด้วย ใช่แล้วชาลี คุณแม่บอกว่าบ้านหลังนี้ราคาดีมาก เพราะไม่มีใครกล้าซื้อต่อจากเจ้าของเก่าที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน ชาลีกับเพชรเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นาน ทั้งคู่กำลังมองหาบ้านหลังใหม่เพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ และเมื่อเพชรได้ยินว่ามีบ้านทรงโบราณหลังใหญ่ในราคาย่อมเยาที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก ก็ตัดสินใจชวนชาลีมาดูทันที บ้านหลังนี้มีประวัติที่คนแถวนี้ร่ำลือกันว่า เจ้าของเก่าตายอย่างปริศนา แต่สำหรับชาลีกับเพชรที่มองโลกในแง่ดีและไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติมากนัก กลับมองว่านี่คือโอกาสดีที่จะได้บ้านสวยๆในราคาถูก ภายในบ้านกว้างขวาง เพดานสูง โปร่ง โล่ง มีหน้าต่างบานใหญ่หลายบานที่เปิดรับแสงแดดได้เต็มที่ แม้จะดูเก่าไปบ้าง แต่ก็ยังคงความสง่างามไว้ได้อย่างไม่เสื่อมคลาย พวกเขาใช้เวลาเกือบทั้งวันในการสำรวจบ้าน จนกระทั่งชาลีเดินมาหยุดที่มุมหนึ่งของบ้าน นี่มันห้องอะไรนะเพชร เขาเอ่ยขึ้นเมื่อพบกับประตูไม้บานหนึ่งที่ดูเก่าและทึมกว่าประตูบานอื่นอย่างเห็นได้ชัด มันถูกลงกลอนแน่นหนาด้วยกุญแจขนาดใหญ่ที่มีสนิมกรึกรัง ห้องเก็บของมั้งชาลี เพชรตอบอย่างไม่ใส่ใจนัก ช่างมันเถอะ คงไม่มีอะไรหรอก แต่ชาลีกลับรู้สึกแปลกๆกับประตูบานนี้ เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกบางอย่างที่เล็ดลอดออกมาจากช่องว่างของประตู แม้ในตอนกลางวันแสกๆ แสงแดดจะสาดส่องเข้ามาเต็มที่ แต่บริเวณหน้าประตูบานนี้กลับดูมืดทึมและไร้ชีวิตชีวาอย่างประหลาด อย่างไรก็ตาม ด้วยความตื่นเต้นกับการเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่ ชาลีก็เลือกที่จะละเลยความรู้สึกนั้นไป หลังจากตัดสินใจซื้อบ้านเรียบร้อยแล้ว ชาลีกับเพชรก็เริ่มขนของเข้ามาอยู่ทันที พวกเขาตั้งใจจะค่อยๆ ปรับปรุงบ้านไปทีละส่วน ในคืนแรกที่ย้ายเข้ามา บรรยากาศภายในบ้านเงียบสงบ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในคืนที่สอง ชาลี ได้ยินอะไรไหม เพชรสะกิดชาลีที่กำลังหลับใหลอย่างอ่อนเพลีย หลังจากเหนื่อยกับการขนของมาทั้งวัน ชาลีลืมตาขึ้นอย่างงัวเงีย อะไรเหรอเพชร เสียงเหมือนเสียงคนร้องไห้อะ เพชรพูดเสียงแผ่ว มาจากทางไหนก็ไม่รู้ ชาลีเงียบฟัง เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่เมื่อตั้งใจฟังดีๆ เขาก็เริ่มได้ยินเสียงสะอื้นไห้แผ่วๆลอยมาตามลม เสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อย เจ็บปวด และน่าขนลุกอย่างประหลาด คงเป็นเสียงลมพัดมั้งเพชร ชาลีปลอบใจตัวเองและเพชร หรือบางทีอาจจะมาจากบ้านข้างๆก็ได้ แต่พวกเขาก็เป็นเพียงคนเดียวที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น เพราะบ้านหลังอื่นๆ อยู่ห่างออกไปค่อนข้างไกล เสียงร้องไห้นั้นดังขึ้นเป็นระยะระยะตลอดทั้งคืน ทำให้ชาลีและเพชรนอนไม่หลับ เมื่อรุ่งเช้าพวกเขาจึงรีบปรึกษาเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุด อ๋อ บ้านหลังนั้นเหรอ ป้าสีเพื่อนบ้านวัยกลางคนพูดด้วยน้ำเสียงลังเล คนแถวนี้เขาก็ลือกันมานานแล้วว่าบ้านหลังนั้นมีอะไรบางอย่างสิงอยู่ แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าจริงหรือเปล่า คำพูดของป้าสีทำให้ชาลีกับเพชรเริ่มไม่สบายใจ แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเพียงเสียงจากธรรมชาติ หรือไม่ก็แค่เรื่องเล่าขานกันไป วันเวลาผ่านไป เสียงร้องไห้ปริศนาก็ยังคงปรากฏขึ้นในทุกคืน บางคืนก็เป็นเพียงเสียงสะอื้นแผ่วเบา บางคืนก็เป็นเสียงโหยหวนที่ดังชัดเจนจนน่าขนลุก ความหลอนเริ่มกัดกินความรู้สึกของชาลีและเพชร พวกเขานอนไม่หลับอย่างต่อเนื่อง สุขภาพเริ่มทรุดโทรม และความสัมพันธ์ก็เริ่มมีรอยร้าว ชาลี ฉันไม่ไหวแล้วนะ เพชรพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า เราต้องหาต้นตอของเสียงนี้ให้ได้ ชาลีพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขาสังเกตว่าเสียงร้องไห้นั้น ดูเหมือนจะดังมาจากทิศทางของห้องเก็บของที่ถูกล็อกตายมานาน ยิ่งใกล้ประตูบานนั้นเท่าไหร่ เสียงก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้น หรือว่าเสียงมันจะมาจากในห้องเก็บของนั้น เพชรพูดขึ้นอย่างหวาดระแวง ชาลีตัดสินใจว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เขาพยายามเปิดประตูบานนั้น แต่กุญแจนั้นแน่นหนาเกินไป ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไร ประตูก็ไม่ขยับ เราต้องหากุญแจสำรอง หรือไม่ก็งัดมันออกมา ชาลีบอกกับเพชรอย่างมุ่งมั่น คืนนั้นเสียงร้องไห้ดังขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันเป็นเสียงโหยหวนที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน เหมือนมีใครบางคนกำลังถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ชาลีกับเพชรนอนกอดกันแน่นด้วยความกลัว วันรุ่งขึ้น ชาลีกับเพชรตัดสินใจว่าจะต้องเปิดห้องเก็บของนั้นให้ได้ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม พวกเขาไปหากุญแจสำรองจากเจ้าของบ้านเก่าที่เพิ่งย้ายออกไป แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ากุญแจดอกนั้นอยู่ที่ไหน ชาลีจึงตัดสินใจใช้ชะแลงงัดลูกกุญแจที่สนิมจับแน่นออก
เมื่อลูกกุญแจหลุดออกไป ชาลีก็ค่อยๆ ดันประตูไม้ที่เก่าคร่ำครึออก ประตูส่งเสียงเอียดอาร์ตดังลั่น บานพับที่สนิมจับแน่นแทบจะหักครึ่ง แสงสลัวสลัวๆจากภายนอก สาดส่องเข้าไปในห้องมืดสนิทที่ถูกปิดตายมานาน ไม่มีอะไรอยู่ในห้องนั้นเลย นอกจากฝุ่นหนา และใยแมงมุมที่ห้อยระยงระยางเต็มไปหมด ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีข้าวของเครื่องใช้ใด ๆ ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของการที่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นมาก่อน แต่แล้วกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงก็พวยพุ่งออกมาจากภายในห้อง มันเป็นกลิ่นที่เหม็นสาบ เหม็นเน่า เหม็นจนแสบจมูก เหมือนมีซากศพของสัตว์เน่าเปื่อยอยู่ข้างใน แต่เมื่อมองหาเท่าไหร่ก็ไม่พบอะไรเลย ชาลีกับเพชรต่างมองหน้ากันด้วยความงุนงงและหวาดกลัว นี่มันอะไรกัน ไม่มีอะไรอยู่ในห้องเลย แล้วเสียงร้องไห้ที่ได้ยินมาตลอดหลายคืนมาจากไหน และกลิ่นเหม็นเน่านี้มันคืออะไร แม้ว่าห้องจะว่างเปล่า แต่กลิ่นเน่าเหม็นก็ยังคงคละคลุ้งอยู่ ชาลีและเพชรพยายามทำความสะอาดห้องนั้น หวังว่ากลิ่นจะจางหายไป และเสียงร้องไห้จะหยุดลง แต่ไม่ว่าพวกเขาจะทำความสะอาดอย่างไร ฉีดสเปรย์ปรับอากาศมากแค่ไหน กลิ่นก็ยังคงอยู่ราวกับฝังแน่นอยู่ในเนื้อไม้และอากาศ และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ เสียงร้องไห้ก็ยังคงดังขึ้นทุกคืน ไม่ได้หายไปแม้แต่น้อย มันต้องมีอะไรผิดปกติแล้วชาลี เพชรพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันว่าเราควรไปปรึกษาผู้รู้ดีกว่า ชาลีตัดสินใจพาเพชรไปพบกับอาจารย์วิมล อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และเรื่องลี้ลับ อาจารย์วิมลเป็นที่รู้จักกันดี ในเรื่องความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ เมื่อเล่าเรื่องทั้งหมดให้อาจารย์วิมลฟัง อาจารย์วิมลก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ บ้านหลังนั้นมันมีประวัติยาวนานกว่าที่พวกคุณคิด อาจารย์วิมลเริ่มเล่า เมื่อหลายสิบปีก่อน บ้านหลังนี้เป็นของครอบครัวเศรษฐีตระกูลหนึ่ง พวกเขามีลูกสาวคนหนึ่งชื่อบัว บัวเป็นเด็กสาวที่น่ารัก แต่ร่างกายอ่อนแอมาก มักจะเจ็บป่วยอยู่เสมอ ครอบครัวของบัวรักเธอมาก และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอหายป่วย แต่ก็ไม่สำเร็จ อาจารย์วิมลเล่าต่อ จนวันหนึ่ง มีหมอผีเร่ร่อนคนหนึ่ง มาเสนอตัวว่าจะช่วยรักษาบัว โดยอ้างว่าบัวถูกวิญญาณชั่วร้ายเข้าสิง และต้องทำพิธีขับไล่วิญญาณร้ายออกจากร่าง พ่อแม่ของบัวหลงเชื่อหมอผีผู้นั้น และยอมให้ทำพิธี อาจารย์วิมลหยุดพูด แล้วมองหน้าชาลีกับเพชรด้วยสายตาเศร้าสร้อย แต่พิธีนั้นกลับเป็นพิธีที่โหดร้ายทารุณ หมอผีทำร้ายร่างกายบัวอย่างรุนแรง โดยอ้างว่าเป็นการขับไล่วิญญาณร้าย และบัวก็เสียชีวิตในห้องนั้น ห้องเดียวกับห้องเก็บของที่คุณพบ เมื่อบัวเสียชีวิต หมอผีก็อ้างว่าวิญญาณชั่วร้ายยังคงวนเวียนอยู่ และได้หลอกให้พ่อแม่ของบัวทำการกักวิญญาณของบัวไว้ในห้องนั้น เพื่อไม่ให้วิญญาณร้ายออกมาอาละวาด อาจารย์วิมลพูดต่อ พวกเขาทำพิธีปิดตายห้องนั้น และเชื่อว่าวิญญาณของบัวจะถูกกักขังอยู่ในนั้นตลอดไป กลิ่นเน่าเหม็นที่พวกคุณได้กลิ่นนั้น มันไม่ใช่กลิ่นของศพสัตว์หรอกนะ อาจารย์วิมลมองหน้าชาลีกับเพชรตรงๆ มันคือกลิ่นของความตายที่ฝังแน่นอยู่ในห้องนั้น กลิ่นของความทุกข์ทรมาน และความคับแค้นใจของบัว และเสียงร้องไห้ อาจารย์วิมลพูดเสียงแผ่ว คือเสียงร้องไห้ของบัวที่ยังคงวนเวียนอยู่ในห้องนั้น ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดทรมาน และต้องการความเป็นธรรม ชาลีกับเพชรกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง พวกเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเสียงร้องไห้ถึงยังคงอยู่ และทำไมกลิ่นเน่าเหม็นถึงไม่หายไป ห้องเก็บของนั้นไม่ใช่ห้องเก็บของธรรมดา แต่มันคือสถานที่แห่งความตาย ความทรมาน และการกักขังวิญญาณ เราต้องช่วยบัวนะชาลี เพชรพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง เธอคงอยากได้รับการปลดปล่อย ชาลีพยักหน้าเห็นด้วย พวกเขาตัดสินใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บัวอย่างต่อเนื่อง และทำพิธีขอขมาณห้องเก็บของนั้น ทุกคืนพวกเขาจะจุดธูปและสวดมนต์หน้าห้องนั้น อธิษฐานให้บัวไปสู่สุคติ ในคืนแรกหลังจากทำพิธี เสียงร้องไห้ยังคงดังอยู่ แต่ดูเหมือนจะแผ่วลงกว่าเดิมเล็กน้อย ในคืนที่สอง เสียงร้องไห้ก็ยังคงมีอยู่ แต่ก็ยิ่งเบาลงไปอีก เสียงร้องไห้ที่เคยดังขึ้นทุกคืนได้หายไปอย่างสิ้นเชิง ความเงียบสงัดก็เข้ามาแทนที่ ชาลีกับเพชรแทบไม่เชื่อหูตัวเอง พวกเขารีบวิ่งไปที่หน้าห้องเก็บของ ทุกอย่างเงียบสงบ ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นนั้นหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่มาก่อน พวกเขามองหน้ากันด้วยความโล่งใจ และในขณะเดียวกันก็รู้สึกเศร้าสร้อยกับชะตากรรมของบัว จากวันนั้นเป็นต้นมา เสียงร้องไห้จากห้องเก็บของก็ไม่เคยดังขึ้นอีกเลย กลิ่นเน่าเหม็นก็หายไปจนหมดสิ้น ห้องเก็บของนั้นกลับกลายเป็นห้องธรรมดาธรรมดาที่ไม่น่าสะพรึงกลัวอีกต่อไป ชาลีกับเพชรยังคงทำบุญให้บัวเป็นประจำ เพื่ออุทิศส่วนกุศล และหวังว่าบัวจะได้รับความสงบสุข พวกเขาเรียนรู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเพียงแค่โครงสร้างเก่าๆ แต่มันมีเรื่องราว มีชีวิต และมีวิญญาณที่รอคอยการปลดปล่อย ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้พวกเขาเชื่อในสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติมากขึ้น และตระหนักว่าบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ชาลีกับเพชรยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น และบ้านสีชาดหลังนี้ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเดินผ่านห้องเก็บของ พวกเขาจะยังคงรู้สึกถึงความสงบสุขที่เข้ามาแทนที่ความหวาดกลัว และรู้ว่าบัวคงจะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วอย่างแน่นอน
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ